สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Natnon Collection อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ย Natnon ก็จะพาทุกคนไป unbox H M F ศูนย์ เก้า หนึ่ง babyhead จากภาพยนตร์เรื่อง Toy Story ภาค สอง นั่นเองค่ะ ตัวแพ็กเกจด้านนอกนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเรโทรนิดๆค่ะ แล้วก็สามารถถอดออกมาได้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยว่าน้องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเทรนปริงปรังปริงปรังมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ รายละเอียดของน้องเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ว่าน้องเป็นของเล่นของ sid ซึ่ง sid นะคะชอบดัดแปลงของเล่นของเขาออกมาเป็นรูปร่างต่างๆทำให้เกิดมาเป็นน้อง babyhead ขึ้นมา ในเรื่องของจุดขยับนะคะ บอกเลยว่าเขาทำได้ดีมาก น้องเป็นแมงมุมใช่ไหมคะ น้องมี แปด ขา และแต่ละขาเนี่ยมี สาม จุดขยับด้วยกันค่ะท่านผู้ชม คือแบบละเอียดมากเวอร์ แล้วตรงนี้มันเป็นเหล็กหมดเลยนะ คือมีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ขยับได้นะคะ นั่นก็คือส่วนของคอนั่นเองค่ะ น้องเนี่ยสามารถหมุนรอบได้เลยนะ คือเหมือนในหนังเป๊ะมาก และดวงตาของน้องนะคะ ก็จะเหมือนกับดวงตาบาร์บี้เนาะที่แบบเวลาเรานอน เราจับน้องนอนเนี่ย ตาน้องก็จะปิดลงนะคะ และถ้าเราเอาน้องขึ้นมานั่งเนี่ย น้องก็จะลืมตาขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่าแอบหลอนนิดนึงนะจ๊ะ herocross ทำได้ดีค่ะงานนี้ ในส่วนของผมน้องนะคะ ก็จะถูกตัดให้สั้นเป็นตอๆนะคะ เหมือนในหนังเลย และใต้ฐานตัวน้องนะคะ ก็จะมีพิมพ์คำว่า Disney Pixar herocross เข้าไปด้วยนะคะ และถ้าหากเรามาเปรียบเทียบระหว่างตัวนี้กับ Blind Box ก็จะเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ ในแง่ถึงขนาดด้วยแล้วก็ detail นะคะ ตัว Blind Box เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าอาจจะมี detail ที่ไม่ได้ละเอียดเท่านะคะ แล้วก็วัสดุก็เป็น พี วี ซี ปกติ ลืมบอกไปตัวนี้เป็น พี วี ซี ผสม metal นะคะ ค่อนข้างหนักเลย และมีความสูงประมาณ สิบสอง เซน ไว้สำหรับเล่นกับ sid ตัวใหญ่ที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะคะ สามารถกลับไปติดตามได้ว่าแบบมันจะมีความอลังการขนาดไหน และนี่ก็คือภาพรวมของทั้งหมดนะคะสำหรับ babyhead สาวก Toy Story ก็จะรู้ดีนะคะว่า babyhead เนี่ยออกมาเป็น character ก็จะราคาแพงแล้วก็หายากมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ยังมีโอกาสได้เก็บ ก็อยากจะให้เก็บซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ารักเลยก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ